สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการสปอยเกม Megadimension Neptunia VII ตอนที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วพวกสาวๆ พาวาเรชูกลับมาพักฟื้นที่บ้าน แล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลจากวาเรชู เกี่ยวกับองค์กรลับเพิ่มเติมด้วย จะเป็นอย่างไรต่อไป มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ภาพตัดมาที่บาซิลิคอม วาเรชูก็เริ่มได้สติแล้ว พอเห็น ไอ เอฟ ก็ตกใจ ชู่ เธอเป็นขี้ข้าเทพธิดานี่ ไอ เอฟ ก็ขึ้นเลย
負けよ誰が。
ใครเป็นขี้ข้ากันฮะ
どういう
นี่นายคิดกับฉันแบบนี้เหรอเนี่ย วาเรชูเลยพูด นี่แกจับฉันมาทำไม ชู่ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ต้องเป็นฝีมือของไอ้หนูที่ได้อันดับสี่ในการจัดอันดับบิลบอร์ดเนยแข็งท็อปหนึ่งร้อยที่พยายามจะกำจัดฉันที่ได้ที่สามแน่เลย
バカなこと言わないで、
ไอเอฟบอกว่า
感謝しなさいよね。
หยุดพูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระได้แล้ว นายควรจะขอบคุณคอมป้า ที่นายยังปลอดภัยดีอยู่นะ เขาพานายกลับมาที่บาซิลิคอม
今頃檻の
แล้วก็ปฐมพยาบาลบาดแผลของนายด้วย ไม่งั้นนะ นายต้องไปอยู่ในคุกแล้ว วาเรชูก็ปลื้มเลย ชู่ ฉันว่าแล้วเชียว คอมปะจัง คือนางฟ้านางสวรรค์ของฉัน ฉันเลยไม่ต้องติดคุก
いくら
ไอ เอฟ ก็พูด
ここまで売れるのは
ปกติคอมป้าก็ใจดีอยู่หรอกนะ แต่ก็ไม่ขนาดที่จะพากลับมาที่บ้านแบบนี้ นายก็อย่าทำอะไรให้เธอเสียใจก็แล้วกัน
まあね。
ตกลงไหม
けど
วาเรชูก็ตกใจ ฉันจะไปทำให้คอมป้าจังเสียใจเนี่ยนะ
当たり前でしょ。
ไอ เอฟตอบ
知り合いが悪いことして喜ぶ人なんていない。
แหม คอมป้าคงไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่หรอก เกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมครั้งล่าสุดของนายน่ะ วาเรชูเลยพูด ฉันล้างมือในอ่างทองคำ จากการทำชั่วไปนานแล้ว และฉันก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยการขายเกมก๊อปเกมเถื่อนแค่นั้นเอง ชู ไอ เอฟ บอกว่า ขายเกมเถื่อนเนี่ยนะ ล้างมือในอ่างทองคำตรงไหนไม่ทราบ วาเรชูก็พูด ช่างเถอะ แล้วคอมพะจังอยู่ไหน ฉันควรจะไปขอบคุณคอมพะจังเป็นการส่วนตัวซะหน่อยแล้ว เนปจูนกับคอมป้าก็กลับมาพอดีเลย คอมป้าก็ถามวาเรชูด้วยความเป็นห่วง แล้วก็บอกว่า ฉันดีใจที่เธอดีขึ้นนะจ๊ะ แต่ว่าเธอคงได้รับบทเรียนแล้วใช่ไหม เธอควรหยุดทำเรื่องที่ไม่ดีนะจ๊ะ วาเรชูตอบ เธอพูดถูก ชู ฉันแค่ขายเกมก๊อปอย่างเดียวเลย พยายามเก็บหอมรอมริบไปวันๆ ฉันคิดว่าฉันคงเดินทางมาถึงบั้นปลายสุดท้ายของการกระทำอันชั่วร้ายแล้ว ชู เนปจูนบอกว่า ไอจัง ฉันเคยบอกเธอหรือยังว่า ฉันต้องการให้คนที่ขายเกมก๊อปเกมเถื่อนน่ะโดนลงโทษติดคุกตลอดชีวิตเลย ไอ เอฟ เห็นด้วย เป็นความคิดที่ดี ที่จะจับไอ้เจ้านี่โยนเข้าคุกซะ เราจะได้กำจัดตัวปัญหา ไม่ให้สร้างความเดือดร้อนขึ้นมาได้อีก วาเรชูรีบพูด เดี๋ยวก่อน ชู อย่างน้อยก็ให้ฉันได้เล่าประวัติชีวิตของฉันให้พวกเธอฟังซะหน่อยเถอะ ไอ เอฟ บอกว่า ถ้างั้นพวกเราจะให้โอกาสนาย เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาชญากรรม ที่นายเพิ่งทำลงไปก็แล้วกัน วาเลชูเลยพูด ฮึ โทษนะ แต่ฉันไม่บอกหรอก ชู ฉันไม่ใช่คนขี้ฟ้อง และฉันก็ไม่มีวันขายเพื่อนของฉันด้วย คอมป้าก็บอกว่า คุณหนูจ๊ะ พวกเรากำลังไล่จับองค์กรลับที่ชื่อ อัลฟิแม็ก และมันคงจะดีมาก ถ้าคุณหนูช่วยให้ข้อมูลกับพวกเรานะจ๊ะ วาเรชูตอบ ตกลง ง่ายมากเลย ชู ฉันจะแสดงให้เห็นถึงเครือข่ายข้อมูลที่ยิ่งใหญ่ของฉันเอง คอมปะจัง เนปจูนก็พูด เขาเพิ่งบอกว่าจะไม่ขายเพื่อนไม่ใช่หรอ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย วาเรชูบอกว่า ฉันรู้เรื่องนี้ดี เพราะฉันเป็นสมาชิกขององค์กรนี้นะสิ พวกสาวๆทุกคนก็อึ้งเลย ไม่น่าเชื่อว่า วายร้ายแบบวาเรชู จะเป็นสมาชิกองค์กรลับได้ ไอ เอฟ เลยถามว่ามีใครอยู่ในองค์กรนี้บ้าง แล้วพวกเขากำลังวางแผนจะทำอะไรกับประเทศนี้ วาเรชูก็เล่าให้ฟัง สรุปได้ว่า องค์กรนี้มีสมาชิกทั้งหมดห้าคน หรือต้องพูดว่าสี่คนกับอีกหนึ่งตัวสิ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่องค์กรลับอะไรหรอก พวกสื่อมันเรียกว่าองค์กรลับกันเอง ผู้คนก็เลยติดหูไปแบบนั้น อีกอย่างนะ คนเดียวที่ขโมยของน่ะ ก็มีแต่อาโฟเท่านั้นด้วย ป้าเขาพยายามหาเครื่องเกมที่มีเครื่องหมายอะไรบางอย่างอยู่บนนั้น แต่ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะ เนปจูนก็แอบพูดกับตัวเองว่า เครื่องเกมที่มีเครื่องหมายบนนั้น ไม่มั่ง คงไม่ใช่ หรอกนะ
じゃあ次の質問。
ไอเอฟ ถามต่อ
他の構成員
บอกฉันเกี่ยวกับสมาชิกคนอื่น
そいつらが何を
บอกหน้าที่ของพวกเขาด้วยล่ะ วาเรชูรีบพูด ฉันต้องบอกด้วยเหรอ ฉันไม่อยากเป็นพวกขี้ฟ้องขายเพื่อนนะ เนปจูนบอกว่า นายเพิ่งเล่าเรื่องของอาโฟออกมาง่ายๆเมื่อกี้นายยา วาเรซูตอบ ยิป้านั่นชอบทำตัวแย่กับฉัน ดังนั้นถือว่าเป็นข้อยกเว้น ชู แล้วก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้น ตึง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  เป็นบอยชานี่เอง ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เนปจูน ไอ เอฟ และคอมป้า ได้โปรด มาที่ห้องประชุมฉุกเฉินโดยด่วน มีงานเข้า มีงานเข้า ตึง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 
珍しいわね。
ไอ เอฟ ก็แปลกใจ แปลกนะ ที่บอยชาเรียกพวกเราไปแบบนี้น่ะ เนปจูนถาม บอยชาเป็นโกเติร์ดของประเทศนี้ใช่ไหม ฉันลืมไปซะสนิท จนเมื่อกี้นี้เอง ไอ เอฟ บอกว่า
それでエキシビションマッチで私たちを倒した相手でも、
ใช่แล้ว เขาอยู่ในกลุ่มที่เอาชนะเธอได้
その私たちを許してプレストゲームに招待。
ตอนวันเทศกาลไง แล้วก็เป็นหน้ากากเพลสโตที่เจอก่อนหน้านี้เอง เนปจูนตกใจ เรื่องจริงหรอเนี่ย ฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยนะ ไอ เอฟ ก็งง นี่เธอดูไม่ออกหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ดูไม่ออกได้ไง ประชาชนรู้กันทั้งบางแล้ว คอมป้าเลยพูด บอยชาคงจะนึกไม่ถึง แต่ประชาชนเขารู้กันหมดแหละจ้า ไอ เอฟ ก็พูด เขามักจะเดินตรวจตรา ทำเหมือนกับเป็นฮีโร่ แต่เขาก็เป็นผู้นำของประเทศนี้นะ และให้บริการความช่วยเหลือแก่สาธารณะด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะงกอย่างไม่น่าเชื่อก็ตาม เนปจูนบอกว่า ว้าว ประชาชนที่ทำเหมือนกับว่า ไม่รู้ตัวตนของฮีโร่ เพื่อความสุขของตัวบอยช่างั้นหรอ เป็นครั้งแรกเลย ที่ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นแบบนี้นะ แล้วคอมป้าก็ถามไอจัง ว่าจะทำยังไงกับวาเรชูดี ไอจังก็บอกให้เอาไปขังในคุกไว้ก่อนก็แล้วกัน วาเรชูเลยบอกว่า สุดท้าย ฉันก็ต้องติดคุกอยู่ดีหรอเนี่ย ชู แต่ปรากฏว่า สตีมแม็กโผล่มาช่วยวาเรชูนะ และดูเหมือนสตีมแม็กจะปฏิบัติกับวาเรชูอย่างดีเลย พูดจาสุภาพให้เกียรติกับวาเรชูมาก แล้วทั้งคู่ก็สามารถหนีออกไปจากคุกได้อย่างง่ายดายเลย ภาพตัดมา พวกสาวๆก็มาประชุมกัน ฮิสโตกับบอยชากำลังรออยู่พอดี บอยชาก็ทักทาย ดีใจที่เธอมานะ เนปจูน ฉันไม่เจอเธอเลย ตั้งแต่ที่ฉันเอาชนะเธอได้ ที่งานเทศกาลน่ะ เนปจูนบอกว่า ฮะ เธอเป็นฮีโร่จอมงก ที่ผู้คนต้องจ่ายเงินถึงจะยอมช่วยเหลือคนอื่นนี่นา บอยชารีบพูด เธอจำคนผิดแล้ว เนปจูนตอบ ไม่มีทาง ทุกคนก็ดูการปลอมตัวปลอมๆของเธอออกได้อย่างง่ายดายเลยเลยย่ะ บอยชาเลยบอกว่า สมกับเป็นเทพธิดาจริงๆ ดูการปลอมตัวที่สมบูรณ์แบบของฉันได้ง่ายๆเลยนะ เนปจูนถาม เอ๊ะ เธอจำได้หรอว่า ฉันเป็นเทพธิดาน่ะ บอยชาตอบ จำได้สิ ฉันยังรู้ด้วยว่า เธอก็เคยช่วยเหลืออะไรนิดๆหน่อยๆด้วย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ฉันเรียกเธอมาหรอกนะ ฉันต้องการให้พวกเธอ ไปที่เมืองฮาเนดะเดี๋ยวนี้เลย แล้วบอยชาก็บอกสถานการณ์ให้ฟังว่า มีพวกมอนหลงผิด โจมตีเมืองนั้นอยู่ เลยต้องส่งใครไปช่วยเมืองนั้นทันที ฮิสโตก็บอกให้บอยชาไปด้วย ตอนแรกบอยชาก็งองแงไม่ยอมไป อ้างว่าถ้าบอยชาซึ่งเป็นผู้นำของแพลเนปจูนไม่อยู่ในเมืองหลวง อาจจะเกิดอันตรายกับแพลเนปจูนได้นะ แต่ฮิสโตก็อธิบายว่า ฮิสโตได้ติดตั้งระบบรองรับ เวลาผู้นำไม่อยู่ในเมืองหลวงเอาไว้แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ไอ เอฟ เลยพูดว่า ถ้าประเทศนี้จะเละเป็นโจ๊ก เพียงเพราะผู้นำประเทศไม่อยู่ มันก็คงจะระเบิดเละเทะตั้งแต่ที่เนปจูนเป็นผู้นำแล้วล่ะ เนปจูนก็ดีใจจนหน้าแดงเลย งั้นก็หมายความว่า ประเทศนี้ยังคงอยู่ยั้งยืนยง เพราะฉัน ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยสินะ ใช่ไหม คอมป้าเลยบอกว่า เนปเนปจ้า ไอจัง เขาไม่ได้ชมนะจ๊ะ สรุปแล้ว ถึงแม้บอยชาจะดูเหมือนไม่อยากจะไปก็ตาม แต่พวกสาวๆทุกคน ยกเว้นฮิสโต ก็เริ่มออกเดินทางไปเมืองฮาเนดะทันที ภาพตัดมา พวกสาวๆก็เดินทางมาถึงเมืองฮาเนดะกันแล้ว มันบุกเมืองเต็มไปหมดเลย บอยชาก็ทำหน้าตาแปลกๆ เหงื่อตกด้วย มอนก็คำรามขู่เสียงดังเลย เตรียมจะทำร้ายผู้คนนะ ลุงแถวนั้นก็ร้องขอความช่วยเหลือเสียงดัง พวกสาวๆเลยต้องรีบเข้าไปช่วยในทันที แต่บอยชาเหงื่อตกตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า แล้วก็รีบวิ่งหนีไปอีกทางซะอย่างนั้น เนปจูนตกใจ ฮะ เธอจะไปไหนน่ะ บอยชา เธอวิ่งไปผิดทางแล้วนะ คอมป้าก็งง นี่เธอ วิ่งหนีหรอจ๊ะ ไอ เอฟ อึ้ง ล้อกันเล่นหรือไง ถ้าไม่มีพวกโกเติร์ด พวกเราจะจัดการกับมอนเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไงกันล่ะ เนปจูนก็แปลงร่างทันที พวกเราถอยไม่ได้แล้วนะ ฉันจะเป็นกำลังแทนในส่วนของบอยชาให้เอง ดังนั้นได้โปรดช่วยฉันด้วยนะ ทั้งสองคน ตัดเข้าฉากต่อสู้ สามสาวก็ต่อสู้ทั้งที่ไม่มีบอยชา แล้วก็สามารถเอาชนะได้ในที่สุด
私たちの勝利ね。
ลุงที่ร้องขอความช่วยเหลือเมื่อกี้ก็พูดว่าฉันปลอดภัยแล้วหรอ พวกสาวๆก็บอกว่าปลอดภัยแล้วแต่อย่าเพิ่งวางใจ รีบไปจุดอพยพดีกว่า ลุงก็บอกว่า พอฉันเห็นเธอแล้วฉันรู้สึกนึกถึงความหลังยังไงก็ไม่รู้แฮะ Purple Heart ก็ถามพอเห็นฉันน่ะหรอคะ ไอ เอฟ ก็พูดบางที ลุงอาจจะกำลังจำเธอได้นะ Purple Heart ตกใจ จำฉันได้หรอได้ยังไงกันน่ะ ไอ เอฟ บอกว่า แหม เมื่อก่อนเธอก็มักจะไปยุ่งกับคนโน้นทีคนนี้ทีไปเรื่อยคอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาเลยนี่พอเธอแปลงร่างเป็นแบบนี้แล้วก็เกิดสถานการณ์นี้ขึ้น บางทีอาจจะช่วยทำให้นึกถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็ได้นะ คอมป้าเห็นด้วยดังนั้น ถ้าเธอช่วยเหลือผู้คนต่อไปเรื่อยๆทุกคนก็จะเริ่มจำเน็บได้ใช่ไหมจ๊ะ ไอ เอฟ บอกเป็นไปได้นะเพราะฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คอมป้าก็ดีใจ ถ้างั้น มาช่วยผู้คนเยอะๆเพื่อเน็บเน็บกันเลยนะจ๊ะ ภาพตัดมา เจอการ์ดของแพลเนปจูนนะ เขาขอให้ไปช่วยตรงกลางใจเมืองหน่อย บอสของพวก monster อยู่ตรงนั้น แต่ท่าทางโหดมาก กองกำลังที่รับมืออยู่ท่าทางจะไม่ไหวแล้ว พวกสาวๆก็รีบวิ่งไปกลางใจเมืองทันที พอถึงใจกลางเมือง ดูเหมือนบอสจะโหดจริงนะ พวกกาดหลายคนล้มไปแล้วต้านทานมันไม่ไหว กาดเอก็พูดว่ามันโหดจริงๆถ้าเทพธิดาของพวกเราอยู่ที่นี่แล้วก็ กาดบีบอกว่าอย่าพูดแบบนั้นเลยเทพธิดาของพวกเรา ไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วพวกเราต้องต้านเอาไว้ให้ได้ถึงแม้จะไม่มีเทพธิดาก็ตาม กาดเอเห็นด้วยถูกต้อง ฉันจะปกป้องเมืองนี้แทนเทพธิดาเองถึงแม้ว่ามันจะต้องแลกด้วยชีวิตของฉันก็ตาม เนปจูนได้ยินก็บ่น อะไรเนี่ยทำไมพวกผู้ชายพวกนี้ ถึงพยายามจะโยนชีวิตอันมีค่าของตัวเองทิ้งไปแบบนั้นกันล่ะ ทาดา เทพธิดาแพลนเนปจูน คนโปรดของทุกคนเองจ้า เนปจูน มาแล้วจ้า กาดเอก็อึ้ง เลดี้เนปจูนหรอครับ เนปจูนพูด ปล่อยที่เหลือให้พวกเราจัดการเองเถอะนะ กาดบีบอกว่า เลดี้เนปจูน ขอบคุณสวรรค์ที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ ไอ เอฟ ก็ตกใจ
ネプコのことを覚えている人がいるなんて。
ว้าว ฉันไม่คิดเลยว่าจะเจอคนที่ยังจำเนปโกะได้อยู่นะ เนปจูนเลยบอกว่า ไม่เหมือนเธอหรอกนะ เพราะเธอลืมฉันนี่นา อายจัง ไอ เอฟ เลยพูด ไม่ต้องย้ำเรื่องนั้นนักหรอกนะฉันชักจะเริ่มขึ้นแล้วนะ เนปจูนบอกล้อเล่นน่า แต่ว่านะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมฉันถึงแปลงร่างได้ เป็นเพราะประชาชนอย่างพวกเขาสองคนที่จำฉันได้นี่เอง มันก็ขู่คำรามเสียงดังมาเลย เนปจูนเลยบ่น แหม มันตัวนี้จะไม่ยอมให้ฉันได้รู้สึกซาบซึ้งกินใจในช่วงเวลานี้หน่อยเลยสินะ แล้วเนปจูนก็แปลงร่าง
なら
เพื่อจะตอบแทนความปรารถนาดีของพวกกาด
彼らの思いに応えるためにあなたはここで撃たせてもらうわ。
ฉันจะจัดการแกที่นี่เอง ตัดเข้าฉากต่อสู้นะ มันมันดูมุ้งบิงมากเลย เป็นพวกหลงผิดจริงๆหรอ <laughs> แต่พวกสาวๆก็จัดการมอนจนชนะได้ในที่สุด กาดเอก็ดีใจ ชนะแล้ว เลดี้เนปจูนเอาชนะพวกมัน เพื่อพวกเราแล้ว ไอ เอฟ บอกว่า ดูเหมือนจะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นด้วยนะ สงสัยเพราะบอสมันตาย พวกมอนตัวอื่นเลยวิ่งหนีออกจากเมืองไปหมดเลย Purple Heart ก็พูด ฉันประหลาดใจนิดหน่อยนะ ฉันไม่คิดว่าจะมีคนที่ยังจำฉันได้อยู่ การ์ดบีเลยตอบ เลดี้พูดอะไรอย่างนั้นครับ ต่อให้โลกนี้ปั่นป่วนแค่ไหน พวกเราก็ไม่มีทางลืมเลดี้ Purple Heart ได้หรอกครับ แล้วการ์ดทั้งสองคนก็มาขอจับมือ Purple Heart กันใหญ่เลย Purple Heart ก็ยอมให้จับมือนะ คอมป้าบอกว่า ฉันประหลาดใจเหมือนกันนะจ๊ะ ที่มีคนอื่น นอกจากพวกเรา จำเน็บเน็บได้นะจ๊ะ ไอ เอฟ พูด ฉันควรจะดีใจอยู่นะ แต่ฉันก็แอบเกลียดตัวเองนิดๆ ที่ลืมเน็บเกาะไปได้ยังไงกัน ถึงแม้สุดท้ายจะจำได้ก็ตาม Purple Heart เลยถาม แล้วนายสองคนจำฉันได้ยังไงกัน กาดทั้งสองคนก็บอกว่า เป็นเพราะความรักที่พวกเรามีต่อ Lady Purple Heart ยังไงล่ะครับ พวกเราตัดสินใจทำงานนี้ เพราะพวกเราอยากจะช่วย Lady Purple Heart ครับ จริงๆแล้ว พวกเราอยากทำงานที่บาซิลิคอม แต่พวกเราโง่นะครับ เลยสอบไม่ผ่าน แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราก็เชื่อว่า พวกเราจะสามารถช่วยเลดี้ได้ ดังนั้น พวกเราก็เลยมาทำงานในเมืองนี้แทน แต่ก็ไม่คิดเลยว่า จะได้พบเลดี้แบบนี้ ได้รางวัลแบบนี้ตอบแทนนะครับ ผมดีใจที่ผมยังมีชีวิตอยู่มากเลยครับ Purple Heart เลยบอกว่า พวกนายก็เวอร์เกินไป ไอ เอฟ ก็พูด เอาล่ะ ดูเหมือนจัดการมอนเสร็จหมดแล้วนะ พวกเรากลับไปที่บาซิลิคอมกันเถอะ แต่ฉันยกโทษให้บอยชาไม่ได้แน่ ถึงเธอจะเป็นพวกโกเติร์ด แต่ฉันจะรีดคำตอบจากเธอให้ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น Purple Heart เห็นด้วย เธอทำตัวแปลกๆ ตั้งแต่ที่ฮิสตี้มอบหมายงานนี้ให้ทำแล้ว ดังนั้นไปถามเธอกันดีกว่านะ คุณผู้ชมครับ ขอจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาพูดคุยกันนะครับ คลิปหน้ามาดูกันซิว่า บอยชา เป็นอะไรกันแน่ ทำไมวิ่งหนีไปแบบนั้น จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ